ครับระหว่างปิดเทอมนะครับในยามค่ำนะครับ ก็ เด็กนักเรียนนะครับก็ได้มา หาตกเบ็ดหาปลานะครับปักเบ็ดนะครับ ตามผู้ปกครองนะตามวิถีนะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับครูนอกกรอบพันหายากนะครับ ก็มาดูนะครับหลังปิดเทอมนะครับโรงเรียนยังไม่เปิดนะครับโควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับ คาดว่านะครับจะ อาจจะวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถว นะครับในไร่ในสวนก็หากินกันไปนะครับช่วงนี้โควิด ระบาดอย่างหนักเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาติดตามนะครับ สองคนนะครับ ชั้นป สองนะครับ เอาเบ็ดนะครับ มาปักไว้แล้วหาปลานะครับกับผู้ปกครองนะครับ ในยามค่ำคืนนี้นะครับ ในท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ของวิถีนะครับชนบท แบบบ้านๆนะครับ ก็แตกต่างกับในเมืองนะครับ ซึ่งก็วิถีการดำรงชีวิตก็แตกต่างกันไปนะครับ กำลังหาที่ลงปักอยู่นะครับ ก็เป็นวิถีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ นะครับผู้ปกครองได้ปลูกฝังลูกหลานนะครับ ให้มีทักษะในการนะครับ หา นะครับหาอาหารนะครับ เลือกที่นะครับเลือกที่ ลงปักอยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับครูนกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ ก็ห่างหายจาก อี พี นะครับ พอสมควรนะครับ อันนี้ไม่มีดราม่านะครับเด็กมากับผู้ปกครองนะครับฝึกเด็กนะครับให้รู้จักทำมาหากินนะครับถึงจะไม่มีเงินก็นะครับก็ สามารถดำรงชีวิตได้นะครับ เป็นการปลูกฝังนะครับ ผู้ปกครองนะครับและเป็นแค่เด็กป สอง นะครับ กำลังหาที่ลงอยู่นะครับว่าจะปักปลาตรงไหนนะครับอาจจะดึกๆหรือเช้าๆนะครับก็ มามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ สำหรับ การทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เดิน หาที่ลงปักอยู่นะครับ ที่ไหนที่ว่าจะมีปลานะครับ เป็นวิถีนะครับวิถีของชาวบ้านนะครับ อะไรนะ อะไรเวีย เขียดนะครับ ได้ไหม อ่าได้เขียดนะครับ เอาไว้เป็นเหยื่อเนาะ เป็นเหยื่อนะครับ
ไม่เอาอ่ะ
อย่าลืมนะครับใครชอบนะครับกดไลค์ฝากซับตะไคร้นะครับฝากติดตามนะครับ ครูนอกกรอบคนนี้นะครับนี่ก็ยังไม่เปิดเทอมนะครับ กำลังกำลังหาครับ
ไปเติมไป
ไหนได้อะไรเนี่ยดูครูดูดิ
หนึ่งแล้ว
ตึงเนี่ย อ๋อ เอาเป็นเหยื่อใช่ไหม
เปล่า
กำลังหานะครับหาเหยื่อที่จะเอาไปตกเบ็ดนะครับ เขาเรียกเบ็ดอะไรนะที่เขาที่เราฮะ เบ็ดปักนะครับ มาดูตอนเช้าๆนะครับอันนี้ตอนนี้ก็หาเหยื่ออยู่นะครับ ไม่มีดราม่านะครับอันเด็กสองคนนี้มามากับผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองพามานะครับ ผู้ปกครองกำลังจะหาเหยื่อเหมือนกันนะครับอยู่แถวไร่นะครับ เป็นการฝึกทักษะชีวิตนะครับที่ในห้องเรียนไม่มีสอนนะครับ ครับเดี๋ยวอาจจะเบานิดนึงนะครับ
เหยียบแล้ว แต่ไม่กบ
ตอนพรุ่งนี้เช้านะครับก็จะมาดูนะครับว่า ได้หรือเปล่านะครับ